สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์เนาะในช่องนาคาเสริมทรัพย์วันนี้ก็อยู่กับหมอภูมินะฮะผู้ที่จะเข้ามาทำนายดวงชะตาคนที่เกิดในวันเสาร์ประจำเดือนกรกฎาคม 2563 นะก่อนอื่นเนี่ยผมก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่ให้เป็นการพลาดชมในคลิปถัดไปและขอฝากช่องทางแฟนเพจนาคาเสริมทรัพย์ด้วยนะคะแม่หมอจะเข้าไปไลฟ์สดใน ที่แฟนเพจ Facebook นะคะส่วนมากเนาะใครอยากจะเจอกันก็เข้าไปพูดคุยกันได้นะคะ วันนี้ขอแนะนำหน้าไพ่นิดนึงนะคะ ไพ่แรกขึ้นมาเจนไพ่นาคพิภพนาคแห่งความอุดมสมบูรณ์ถือว่าดีนะฮะมีโอกาสที่จะริเริ่มอะไรใหม่ๆก็เป็นได้ในช่วงนี้นะฮะเป็นช่วงเวลาที่คุณเขาเรียกว่าคลายตัวนะฮะหลังจากที่เราอึดอัดมานานหลังจากที่ วิกฤตมานานเนาะในเดือนนี้เนี่ยกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากขึ้นคนไหนที่อยากจะทำการลงทุนอะไรบางอย่างทำได้เลยนะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีดวงกำลังจะเปิดแล้วคุณพี่เก็บเกี่ยวให้ดีที่สุดให้มากที่สุดนะคะถือว่าเราเนี่ยกำลังจะเข้าสู่โลกใหม่โลกใบใหม่ที่มันจะดีมากขึ้นกว่าเดิมนะขอให้คุณมีความมั่นใจไว้และสำหรับบางคนนะครับที่กำลังรอคอยในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์อยากจะซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินนั่นนู่นนี่สังหาและอสังหาได้มีความโดดเด่นเหมือนกันนะเพราะว่ามีไพ่นาคพิภพขึ้นมาแต่แนะนำนิดนึงนะฮะเขาบอกว่าถ้าเกี่ยวข้องกับการซื้อขายที่ดินเขาบอกว่าให้ไปไหว้พระแม่ธรณีซะจะดีมากนะฮะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานกันค่ะนะเป็นไพ่นาคแก้วมณีและเป็นไพ่บันดาลน้ำนะฮะหลายๆท่านก็อาจจะมีการเขาเรียกว่าอยากจะริเริ่มอยากจะลงทุนอะไรใหม่ๆนะฮะแต่การลงทุนอะไรครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นหนี้เป็นสินให้กับเราได้หรือเราเข้าไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาลงทุนนะฮะตรงนี้ถ้าถามว่าดีไหมภูมิก็มองได้เลยว่า ไม่ลองไม่รู้นะไม่ลองไม่รู้จริงๆเพราะถ้าเราไม่กล้ามันก็จะไม่ไปไหนเลยฉะนั้นเราต้องกล้าที่จะลงทุนความเสี่ยงสูงนะฮะ high risk high return นะฮะยิ่งเสี่ยงสูงยิ่งได้เงินคืนสูงเหมือนกันก็เหมือนเราเล่นการพนันนี่แหละค่ะหมดหวยก็หมดไปเยอะลงทุนทำอาหารซื้อของมาขายเท่านี้นะฮะอย่าไปกลัวนาทีนี้เราต้องสู้อย่างเดียวนะฮะมีไพ่นาคแก้วมณีขึ้นมาคือหลายๆท่านก็อาจจะทำงานภายใต้ความกดดันของผู้บังคับบัญชาพอสมควรหัวหน้างานกดดันคุณนะฮะมอบหมายงานให้คุณไม่พอเยอะไม่พอแถมยังจะมาตามงานฉันในเวลาเดียวกันอีกฉันงงมากนะคะจะเป็นแบบนี้นะคุณจะรู้สึกว่าคุณอยากจะออกจากงานแต่แม่หมอขอบอกกันว่าคุณออกจากงานยังไม่ได้นะครับคุณพี่ขาทำงานภายใต้ความกดดันเนี่ยมันยากแต่ว่าเรามีทางออกที่ดีคือ1นะคะวางเฉยกับคำพูดเหล่านั้นแล้วตั้งใจทำงานของเราให้ได้ดีที่สุดนะคะถึงไหนก็ถึงกันเราก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่ความสามารถเรามีนะแต่ถ้ามันเหนื่อยมากจริงๆตรงนี้ก็ขอให้พูดกันตรงๆคุยกันตรงๆว่ามันไม่ไหวนะคะแต่อย่าเพิ่งคิดอยากจะออกจากงานนะออกยังไม่ได้นะคะแม่หมอขอบอกกันว่าตอนนี้สู้ได้สู้ไปก่อนสู้อย่างเดียวค่ะคุณพี่เป็นกำลังใจให้นะคะเพราะว่าเรายังมีภาระหลายๆอย่างที่เราต้องรับผิดชอบไปเนาะ ถามว่างานเนี่ยมันจะมีโอกาสดีขึ้นไหมภูมิมองได้เลยว่าดีขึ้นแต่งานของคุณจะเข้ามาเรื่อยๆไม่ค่อยพักผ่อนเท่าไหร่เหมือนมันจะเสร็จแล้วว่าใช่ไหมแต่มันก็จะมีงานใหม่เข้ามาพักเลยนะฮะ ทีนี้นะฮะคนไหนที่ทำงานเป็น เขาเรียกว่างานฟรีแลนซ์นะฮะช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะฮะคุณจะมีงานเข้ามาเรื่อยๆนะฮะมีการลงทุนอะไรบางอย่างเข้ามาใหม่ๆนะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะริเริ่มนะชาวฟรีแลนซ์นะคะคุณจะได้หยิบจับงานเป็นชิ้นเป็นอันอยู่ในช่วงเดือนนี้นะทีนี้ในเรื่องการเงินค่ะคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะนะฮะการเงินเป็นไพ่นาคป่าพยศและเป็นไพ่นาคเทวีระวังนะคะในเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าการเดินทางนะคะเกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับรถราพาหนะซ่อมรถซ่อมรางไงทุกวันนี้อยู่ดีไม่ว่าดีรถพังอีกแล้วงงมากนะฮะซ่อมทุกวี่ทุกวันใช่ไหมคะฉันก็สู้ค่ะหรืออาจจะมองได้ว่าเราอาจจะมีการเดินทางก็ได้นะหมดไปเกี่ยวกับการเดินทางค่าเครื่องเพราะว่าในช่วงเดือนนี้คนวันเสาร์ไม่ค่อยอยู่กับที่นะคะไม่ค่อยเขาเรียกว่า ไม่ค่อยสบายตัวสักเท่าไหร่ต้องเตรียมตัวต้องเตรียมความพร้อมในการเดินทางตลอดเวลานะฮะซึ่งเราอาจจะรู้สึกว่าเราอึดอัดใจก็เป็นได้นะคะนาคประพยศขึ้นมาแน่นอนว่าการเงินเนี่ยไม่ค่อยลงตัวนะครับเพราะว่าเราอาจจะมีการทะเลาะวิวาทกันมีปากมีเสียงกันกับคนในครอบครัวอย่างแรกเลยถ้าว่าคุณทำงานเป็นธุรกิจครอบครัวหรือทำงานกับใครสักคนหนึ่งทำงานร่วมกันนะคะรายรับรายจ่ายไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่นะคะตรงนี้ต้องใช้เหตุและผลคุยกันค่อยๆคุยกันค่ะคุณพี่ค่ะนะสำหรับคนที่มีคู่แล้วจะมีปัญหาเรื่องของการเงินการทองในครอบครัวนะฮะตรงนี้ต้องระมัดระวังให้ดีเนาะอย่าให้อารมณ์เป็นนายต้องใช้เหตุและผลเท่านั้นนะคะถึงจะโอเคนะทีนี้เรามาดูกันในเรื่องความรักค่ะคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะคนที่เกิดในวันเสาร์ค่ะในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างเนาะอ่ะอย่างแรกเลยคนที่โสดอยู่นะคนวันเสาร์นะคนที่โสดอยู่คุณมีโอกาสที่จะได้เจอใครสักคนหนึ่งแต่คนคนนี้เขาตามจีบคุณมานานแล้วนะหรือในขณะเดียวกันคุณอาจจะได้เจอคนที่คุณพยายามตามจีบมานานนะฮะแล้วคุณก็มีโอกาสที่จะพูดคุยกับเขามากขึ้นแต่อย่าเพิ่งไว้ใจทางอย่าเพิ่งวางใจคนมันจะจนใจเองนะคะคุณจะรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาแป๊บเดียวเท่านั้นแหละที่ฉันอยากจะคุยนะฮะแล้วฉันก็เบื่อเขาไปแล้วเพราะว่าดวงคุณเนี่ยขี้เบื่อ ก็ลองถามตัวเองดูว่าคุณพร้อมหรือยังว่าคุณอยากจะเริ่มอะไรใหม่ๆกับใครสักคนหนึ่งอยากจะฝากฝังชีวิตกับใครสักคนหนึ่งหรือยังลองถามตัวเองดูนะคะเพื่อความกรุบกริบเนาะ แต่ถ้าคุณคุยคุณก็ได้นะฮะไม่มีปัญหาแต่ถ้าไม่คุยนะฮะก็ลองคิดดูอีกทีหนึ่งก็ได้นะทีนี้สำหรับคนที่มีคู่แล้วเป็นอย่างไรนะฮะนาคจำแลงเป็นคางคกแล้วก็เป็นไพ่นาคจำแลงในอกน้อยใจนะคะเหนื่อยกับความคิดเหนื่อยกับอะไรหลายๆอย่างในปัจจุบันนี้ฉันอยากจะปลีกวิเวกนะคะเหมือนช่วงนี้เราง้องอนกันบ่อยเนาะคนที่เกิดในวันเสาร์เนาะใช่ไหมเราง้องอนกันบ่อยเราเหมือนกับว่าง้องแงงเอาแต่จงแต่ใจไม่ค่อยเจอกันอะไรอย่างเนี้ยไม่ค่อยได้คุยกันอีกฝ่ายก็ทำแต่งาน อีกฝ่ายหนึ่งก็เหมือนกับเธอยังรักฉันไหมอ่ะเธอมีใครหรือเปล่าเราไม่ค่อยได้คุยกันเลยนะ แบบนี้ นะคะฉะนั้นก็พยายามพูดคุยกันด้วยเหตุและผลเนาะ กรุบกรีบนะฮะปัญหาความรักไม่ได้มีมือที่3เลยนะฮะแต่เป็นในเรื่องของการทำงานทั้งนั้นเลยนะฮะ ทีนี้ในเรื่องของสุขภาพร่างกายคุณพี่ขาต้องระมัดระวังนะคะดื่มน้ำเยอะๆนะคะเพราะว่าระบบไหลหมุนเวียนเลือดไม่ค่อยดีนะคะดื่มน้ำเยอะๆเพราะว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณหน้ามืดคล้ายจะเป็นลมเป็นอะไรก็ไม่รู้ออดๆแอดๆนะทีนี้มีเป็นไพ่หน้ากวนกสิสมุทรเหนื่อยทำงานหักโหมค่ะคุณพี่ขานะเดินทางบ่อยนะทำงานกดดันบ่อยนะคะเกรงบ่อยนะปวดหลังก็มีนั่งนานก็ได้ฉะนั้นช่วงนี้ก็พยายามที่จะรีแลกซ์ตัวเองพาตัวเองออกไปออกกำลังกายบ้างนะคะพยายามรีแลกซ์ทำตัวเองให้มันสบายเนื้อสบายตัวนะคะยืดเส้นยืดสายนะจะได้ไม่ต้องมีปัญหาสุขภาพร่างกายเนาะถ้าอะไรที่รักษาโดยที่ไม่ต้องพึ่งพายาก็ทำไปก่อนนะไม่ใช่ว่าฉันปวดหลัง ฉันก็กินยาอย่างเงี้ยไม่โอเคนะคะก็พยายามที่จะรีแลกซ์พาตัวเองออกกำลังกายบ้างอย่างน้อยมันจะได้เป็นสุขภาพที่ดีนะมีผลดีกับตัวเราด้วยนะคะเราก็จะได้มีความ fresh มากขึ้นถ้ากินยาตรงนี้มันก็ดีแหละแต่ว่าเราก็จะไม่ได้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะโอเค ก็หวังว่าภูมิจะให้คำแนะนำได้ไม่มากก็น้อยนะฮะในช่วงนี้เนาะ ก็ก่อนจากกันในวันนี้นะครับภูมิก็ขอฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็เข้าไปกดไลค์แฟนเพจนาคาเสริมทรัพย์ไปด้วยนะคะเราไปพบกันในการไลฟ์สดตรงนั้นเนาะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ